สวัสดีครับ กับผมนายคัมภีร์ โฉมสำเภา ตำแหน่งลูกจ้างประจำ ตำแหน่งพนักงานส่งน้ำส2สังกัดฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพายชุมพล สำนักงานชลประทานที่ 3 ครับ โดยตำแหน่งของพนักงานส่งน้ำจะทำหน้าที่ดูแล การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยวข้าว ใน คลองส่งน้ำสายใหญ่คลอง C1 นี้ โดยประตูนี้จะเป็นประตูระบายน้ำผ่านแม่น้ำยมสู่แม่น้ำน่าน ในช่วงฤดูน้ำหลากครับผม และช่วยกักเก็บน้ำยมในช่วงฤดูแล้งครับผม โดยประตูนี้คือประตูคลองระบายน้ำ DR 2.8 ครับ ตั้งอยู่พื้นที่หมู่ 8 ตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกครับ การทำหน้าที่ของประตู DR 2.8 นี้ เมื่อเราได้รับคำสั่งจากทางสำนักงานชลประทานที่ 3 สั่งการมาที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาภัยชุมพล ทางโครงการจะสั่งการมาที่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 เพื่อดำเนินการปรับยก บานประตู ส่งน้ำจากแม่น้ำยมออกสู่แม่น้ำน่าน โดยให้ระดับน้ำเหนือและน้ำท้าย มีระดับที่ไม่ต่างกันมากไม่เกิน 15 เซนเพื่อป้องกันผลกระทบน้ำ พุ่งชนตลิ่งแม่น้ำน่าน ซึ่งอาจเกิดความเสียหายกับ ท้องที่ท้องถิ่น ที่อยู่รับผลกระทบตรงนี้ครับผม ส่วนประตู ระบายน้ำคลอง DR 2.8 นี้ ประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับก็คือในช่วงหน้าน้ำหลาก เราจะระบายน้ำ จากพื้นที่การเกษตรลงสู่คลองระบายน้ำ DR 2.8 ครับ แล้วผันลงสู่แม่น้ำน่าน เพื่อลดผลกระทบของพื้นที่การเกษตรครับผม และในส่วนของฤดูแล้ง ประตูระบายน้ำ DR 2.8 นี้จะช่วยกักเก็บน้ำไว้ เพื่อให้ชาวบ้านสามารถสูบเข้าไปพื้นที่การเกษตรสำหรับทำการทำเกษตรต่อไปครับผม